สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆของน้องลิซ่านะคะ สวัสดีตอนเย็นจ้า Hello ลิซ่า say hello Hello ลิซ่า ลิซ่าจะชวนพี่ๆมาฟิตเนสกับลิซ่านะคะ ตอนนี้ได้เวลาน้องออกกำลังกายแล้วจ้า เห็นไหมออกกำลังกายลิซ่า Hello ลิซ่าโหนสิไหนโหนโชว์หน่อยลูกแล้ว โชว์ออกกำลังกายยังไงแล้ว แล้ว แล้ว <laughs> น้องตอนนี้ปุ้มปุ้ยนิดหนึ่งค่ะ ก็จะให้น้องพยายามออกกำลังกายนะคะ ตอนเย็น ลิซ่าแล้วโหนค่ะลูกโหนแล้ว one two โอเค โอเค เก่งมาก เก่งมากค่ะ โหนค่ะโหนมือเดียวสิคะ มือเดียวค่ะลูกมือเดียว โอเค โอเค ดีมากค่ะ เก่งเก่งลูกเก่ง โหนมือเดียวค่ะ เก่งค่ะ ไหนโชว์พี่ๆก่อนแล้วอ่ะจุ๊บจุ๊บพี่ๆก่อน จุ๊บจุ๊บก่อน one kiss one kiss one kiss โอเค อ่ะแล้ว one kiss อ่ะ one kiss จุ๊บจุ๊บก่อน โอเค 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 มาแล้วโหนอีกแล้ว มาตรงนี้ลูก come come here โอเค come here แล้วแล้วแล้วลิซ่าแล้ว แล้ว come ลิซ่า come <laughs> เหนื่อยค่ะ ฟิตเนสแค่นี้เหนื่อยแล้วค่ะ ออกกำลังกายแค่นี้เหนื่อยแล้วค่ะ again ลิซ่า come again one โอเค โอเค นี่ค่ะ แข็งแรงมาก แข็งแรงมาก โอเคค่ะ พี่ๆ น้องลิซ่าชวนพี่ๆ มาออกกำลังกายด้วยกันนะคะ แล้วก็เย็นนี้มาทักทายด้วยฟิตเนสของลิซ่านะคะ ขอให้พี่ๆ มีความสุขนะคะ bye bye ลิซ่า bye bye ลิซ่า bye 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 จุ๊บจุ๊บก่อนลูก bye bye one kiss ลิซ่า one kiss bye bye โชว์ one hand <laughs> bye bye ค่ะ พี่ๆ bye bye นะจ๊ะ